เอาสวัสดีครับนี่วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชจะมารีวิวธรรมชาติรีวิวความสุขนะโอ้โหถือว่าสวยเลยนะครับเป็นบ้านอยู่ติดถนนติดคลองแล้วข้างหลังเป็นท้องนาเนี่ยให้ดูก่อนคร่าวๆก่อนที่จะไปคุยกับคุณพี่เจ้าของกันนะครับบรรยากาศดีนะถือว่าดีเลยมีความเป็นลูกทุ่งสูงเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยว่าเป็นยังไงบ้างมีบ่อเลี้ยงปลามีโอ้แถวนี้หลายอย่างธรรมชาติล้วนๆเลยไปเดี๋ยวเราไปคุยกันว่าเป็นไงบ้าง อย่าถือว่ามาซื้อมาขายกันเลยพาไปเที่ยวตามมาครับ อ่านี่เห็นไหมมีของอยู่ข้างหน้าด้วยนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่ยังพี่เขาพูดดีกว่าเดี๋ยวพูดปุ๊บเดี๋ยวเจ้าของที่ไม่มีอะไรพูดเดี๋ยวให้ท่านเจ้าของที่อธิบายดีกว่าพี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำนิดนึงครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อชื่อบีท
บีท
ชื่อเล่นชื่อบีท
สะกดยังไงครับเนี่ย
บอใบไม้สระอีสอเสือ
อ่าเรียกว่าพี่บีทแล้วกันเนาะพี่บีทนี่โอ้บ้านพี่ใช่ไหมครับ
จ้ะ ใช่
เราอยู่ที่อำเภออะไรตำบลเอามาใหม่เราอยู่ตำบลอะไรอำเภออะไรจังหวัดอะไรกันเนี่ย
บางปะม้าจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ตำ
อำเภอบางปะม้าตำบลกฤษณา
ตำบลอะไร ตำบลกฤษณาอำเภอบางปะมาสุพรรณบุรีอุ้ยงั้นมันก็ไม่ไกลกรุงเทพดิครับ
ประมาณถ้าจากเวสเกตมาประมาณ จะเจ็ดแปดสิบโลประมาณนี้แหละ
เจ็ดสิบแปดสิบกิโลอ๋อแสดงว่าเดินทางก็ชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้ว
ใช่
แล้วไปสุพรรณล่ะครับ
ไปสุพรรณ ยี่สิบโลประมาณไม่เกินไม่เกินนี้
ประมาณเนาะ ยี่สิบกิโล
ใช่
เอ๊ะอันนี้เป็นบ่ออะไรครับ
บ่อเลี้ยงปลาค่ะ
อยู่ในที่เราด้วย
ใช่
อ๋อแล้วนอกจากเรามีบ้านแล้วเนี่ยข้างหลังจริงไหมเป็นท้องนา
ปลาเยอะ จริงค่ะ
ข้างข้างๆเป็นบ่อเลี้ยงอ่าเลี้ยงปลาของเรา
ใช่
แล้วข้างหน้าติดถนนใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวอธิบายทางผมนิดนึงอะผมงงพอดีเลยฮะ
ก็คือจาก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไปทางไหนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จากที่ ทางนี้ก็คือออกไปปากทางออกไปปากทางได้ปากปากทางถนนสามสี่ศูนย์สายเอเชีย
สะ ไม่ไม่ไม่ใช่สายเอเชีย
อ่ะ
สามสี่ศูนย์ที่มาจากบางใหญ่
ใช่ใช่ใช่
อ่าบางใหญ่จากเซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่เลาะมาเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
แล้วก็ไปสุพรรณไปชัยนาท
ใช่
สี่กิโลได้ไหมฮะ
ประมาณค่ะสี่กิโลไม่เกินนี้
สี่กิโลนะ อ่าจากนี่นะแล้วฝั่งนู้นเป็นถนนไหมฮะ
ใช่ เป็นถนนลาดยาง
อันนู้นสองเลน
ใช่ค่ะ
สองเลนรถสวนก็ได้สบาย
ใช่ใช่
แต่ตรงนี้เราข้ามสะพานก็ถือว่าเป็นสองเลนแบบไม่ไกลมาก
ไม่ไกลไม่ไกลสะพานปูนแน่นหนารถเกี่ยวรถบรรทุกข้าววิ่งได้หมด
จาก จากเนี้ยไปเข้าไปฝั่งนู้นเนี่ยไกลไหมฮะ ตรงบ้านฟ้านั่นได้ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือขับไปเลยตรงบ้านสีฟ้า
ใช่
แล้วก็ข้ามสะพานแล้วก็ไปถนนเส้นใหญ่
ใช่
อันนู้นเส้นใหญ่นะครับ
อันนี้ถ้าเส้นนี้ถ้าลึกไปข้างในจะโผล่วัดไผ่ลงงัว
ฮะตรงนี้เหรอฮะ
ใช่ตรงไปเลย
ไปวัดไผ่โรงวัว
ใช่
กี่กิโลครับเนี่ย สักยี่สิบได้ไหม
ยี่สิบก็ได้ได้ได้ถนนดีด้วยนะ
ยี่สิบ อ่า
ถนนเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลย
คือถนนเนี่ยอันนี้อาจจะเลนเล็กแต่ไปฝั่งนู้นเห็นไหมเห็นรถวิ่งไหมฮะอ่าละ
รถวิ่งตลอด
เลนใหญ่ๆเลยนะครับรถสวนก็ได้สบายเลยนะครับ ผมถามก่อนก่อนที่จะไปดูภายในปีห้าสี่รอดไหมเนี่ยน้ำท่วม
ท่วม
บ้านเราท่วมไหม
บ้านไม่ท่วมท่วมแค่ถนนทางเข้าเพราะบ้านสูง
อ่าเดี๋ยวผมอธิบายก่อนอันนี้บ้านเราอะนะฮะถมไม่สูงบ้านเราสร้างปีอะไรครับ
ใช่ ปีห้าสอง
ปีห้าสอง
ห้าปลายปลายห้าสอง
พอสร้างเสร็จปีกว่าน้ำก็ท่วม
ใช่
มันท่วมยังไงท่วมตรงไหนฮะอธิบายหน่อย
เออเมื่อก่อนถนนตรงเนี้ยไม่มีก็คือเตี้ยมีแต่เตี้ย
เตี้ย แล้วเป็นถนนลูกรังด้วย
เป็นลูกรังแล้วเขาก็มามาทำประมาณปี
อ่า
หกศูนย์ได้มั้งห้าห้าเก้าหกศูนย์เนี่ยค่ะมันก็เลยสูงคราวนี้น้ำมาไม่ท่วม
อ่า ไม่เพราะมันเหมือนเป็นเขื่อนกันด้วย
ใช่
แสดงว่าน้ำมันมามันมาจากในคลองนี้
ใช่
อ๋อแล้วน้ำในคลองนี้มันมาจากไหนอะครับ รู้ไหม
<chuckles>
ไม่รู้ใช่ไหม
มาจากคลองบางยี่บางยี่หนนะพี่มันเป็นมันเป็นประตูน้ำปิดเปิดบางยี่หนนะ
แม่น้ำท่า มันมันเชื่อมมาจากท่าจีนบ้างไหม
ใช่
เนี่ยนะฮะแต่เชื่อมตรงไหนผมไม่รู้แต่รู้ว่ามันมาจากลำน้ำท่าจีนแล้วกัน
ใช่ ใช่ น้ำมีทั้งปีใช่
อ่า อันนี้ของเราเนี่ยเรารู้รอบด้านหมดแล้วว่าเป็นยังไงนะฮะอยู่ใกล้อะไรบ้างครับเนี่ย
อยู่ใกล้วัดศพเพิง อยู่
ศพเพิงศพเพิงศพเพิง
ใช่ วัดศพเพิงใช่แล้วก็วัดสาลี
ศพคนเนี่ยนะ ศพเพิงคือสอสลาพอพาน
ใช่แล้วก็เพลิงเลย
ศพเพิงอย่างนั้นเลยเผาศพกันอย่างนี้เลยไกลไหมครับ
ใช่ ใช่ ไม่ไกลประมาณสองกิโล
สองกิโลแล้ว
กิโลกว่าสองกิโล
แล้วโรงเรียนล่ะ
ใกล้ก็ติดกันกับกับวัดแล้วก็อนามัย
อ๋อ แล้วอบตไกลไหมฮะ
ติดกัน อบตประมาณเท่ากันประมาณสองกิโลแต่ไปคนละทาง
จากเนี้ยนะ
ใช่
อ๋อ
กิโลครึ่งสองกิโล
อย่างนี้ว่าแสดงว่าเย็นๆในรถวิ่งเยอะเลยใช่ไหมครับ
ตลอดเพราะมีโรงงานอยู่หน้าปาก่ทางนู่นคนวิ่งตลอด
อา อ่ะโอเครู้เส้นทางของเราแล้วไฟฟ้ามีประปามี
มีเน็ตเนิร์ดได้หมด
ประปานี่เป็นประปาอะไรครับ
ประปาของ ของหมู่บ้านนะคะมีแท้งเนี่ยตรงนี้เอง
ของ อ๋อไม่ไกลมาก
น้ำแรง
ถือว่าน้ำแรง
ใช่
อ่าผมถามก่อนแถวนี้เขาจะทำกันหลายอย่างเอ๊ะเราเดินคุยไปดีกว่าเดินไปคุยกันไปนะครับ
ค่ะ
แถวเนี้ย เขาทำนาเยอะใช่ไหมครับ
ใช่จะเน้นทำนาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา
สามสี่อย่างเนี่ยนะ
ประมาณเนี้ยค่ะ
สวนไม่ค่อยมี
ไม่ไม่ค่อยมี
อ่า ทำนาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา ข้างๆนี่เลี้ยงปลาไหม
ใช่เลี้ยงปลาสลิด
อ่ะข้างๆนี่ล่ะ
อันนี้เลี้ยงกุ้ง
อ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับไปเดี๋ยวขอพาเดินชมก่อนเดี๋ยวผมก็ถามให้ขายเท่าไหร่ทำไมถึงขายอะไรต่างๆคุยกันไป เลี้ยวซ้ายดีกว่าอ่าตอนที่มาซื้อนี่ซื้อปีอะไรเนี่ยครับ
เอ่อซื้อปีห้าห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าหนึ่งประมาณเนี้ยค่ะ
แล้ว แล้วก็ขุดดินในบ่อบ่อนี้ใช่ไหม
ขุดดิน ใช่มาโถมปลูกบ้าน
แล้วแล้วก็มาถม ถมเสร็จพอดินแน่นปุ๊บก็ปลูกบ้าน
ปลูกบ้าน
หมดเงินไปเยอะไหมปลูกบ้าน
ร้านฝ่าเพราะว่าตอกเสาเสาตอกเสาหินเสาเข็ม
ละ อ๋อล้านกว่าบาท
ตอกบ้านจันทร์ใช่
อ่ะเราไปตรงนู้นดีกว่าจะได้มองได้ทั่วๆนะฮะ
จ้ะ
พอเสร็จแล้วบ้านนี้เราสร้างปีอะไรนะ
เอ่อห้าสอง
เราซื้อเนี่ยห้าศูนย์ ห้าหนึ่งถมดินห้าสองเราก็เริ่มปลูกบ้าน
ใช่ เริ่มปลูกใช่
ก็แสดงว่าสิบกว่าปีตอนนี้
ใช่ค่ะ
อ่า บ้านเนี่ยเดี๋ยวนะโอ้โหดูดูบรรยากาศก่อนเนี่ยนะครับ มีปลาไหมครับเนี่ย
มีเยอะค่ะไม่เคยจับเลย
อ๋อไม่จับมากินเหรอ
ไม่ไม่เคยจับขายอาจจะแบบลูกชายตก
ตกเล่นตกอะไรอย่างนั้นน่ะนะ
ตกเล่นแล้วก็เอาลอบมาวางปกติ
อ๋อโอ้โหสัมปธรรมชาติสวย อ่าผมถามค้างไว้เมื่อกี้บ้านเนี่ยข้างในเนี่ยวันนี้ผมคงไม่เข้าเพราะว่าข้างในเนี่ยมีการพักอาศัยมีกี่ห้องนอนครับเนี่ย
สองห้องนอน
สองห้องนอน
ค่ะหนึ่งห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวแล้วก็ห้องโถง
อ่า ห้องโถงเป็นประมาณนั้นเป็นบ้านชั้นเดียว
จ้ะ จ้ะ
ข้างข้างในปูกระเบื้องไหม
ปูแกนิก
ปูแกรนิต
จ้ะ
แล้วฝ้าล่ะ
ฝ้าเป็นชะฝ้าเรียบ
ฉาบเรียบ
ฉาบเรียบ
อ่าอันนี้ข้อมูลโดยคร่าวๆนะอ่าเดี๋ยวค่อยถามต่อไปผมผมอยากจะเห็นบรรยากาศทั่วๆแล้ว แถวเนี้ยคนกรุงเทพส่วนใหญ่ชอบเพราะว่ามันใกล้กรุงเทพแล้วก็มีวิถีชีวิตแบบ
ใช่
ย้อนยุคบ้านๆใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ขโมยขโจรมีไหมเนี่ย
ไม่มี
สบายไม่มี
ไม่มี ไม่เคยมีนะ
<laughs> อยู่มานี่ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
โอ้ เดี๋ยวนะพื้นที่เราเมื่อกี้บอกว่าก็กี่ไร่นะอีกเที่ยวฮะ
พื้นที่ทั้งหมดเลยเก้าไร่
เก้าไร่
จ้ะ
เป็นโฉนดอะไรเนี่ย
คุณแดง
คุดแดง
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวมองตรงนี้กว่ามันย้อนแสง
จ้ะ
อ่าเก้าไร่คุดแดงนะครับอ่าเหตุผลทำไมถึงขายล่ะ
เป็นหนี้ <chuckles> เป็นหนี้
เป็นหนี้ ผมเดาเลย ติดธนาคารหรือติดอะไรล่ะ
ติดธกส
ติดธกสใช่ไหมครับ
โฉนดอยู่ธกส
ติดเยอะไหม
ประมาณเจ็ดแสน
พูดกันตรงๆเลยนะครับ
จ้ะ
ติดอยู่เจ็ดแสนแสดงว่าคนซื้อเนี่ยเช้าไปธกสกับเราก่อนไปปลดออกจากธกส
ใช่ แล้วก็
แล้วก็ไปที่สำนักงานที่ดิน
ใช่
เอาง่ายๆเลยเจ็ดไร่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูคร่าวๆไอ้เก้าไร่ขอโทษเก้าไร่นี่เป็นนาในเจ็ดไร่
เก้า จ้ะ ประมาณ
อ่าเป็นนาในเจ็ดไร่ทั้งหมด
ใช่ถึงถึงต้นไม้ใหญ่นู่นเลยอ่ะ
เราขายอยู่เท่าไหร่ครับ
ห้าล้านห้าค่ะ
ห้าล้านห้า
จ้ะ
ตอนแรกแพงกว่านี้
ใช่
ผมขอต่อให้แล้วเพราะว่าเศรษฐกิจมันแย่เหลือเกินถ้าห้าล้านเก้าเนี่ยมันมันเอาไม่ต้องเอาราคาตั้งเราเอาราคาแบบสุดๆมาขายกันเลย
จ้ะ จ้ะ
ถ้าคนซื้อชอบนี่มาคุยในรถได้อีกไหมเนี่ย
ก็มาคุยกัน
ขอให้มาคุยก่อนนะ
จ้ะมาคุยกันละกัน
อ่า ก็จากนี้ก็เหลือห้าล้านห้าแล้ว
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวผมขอดูรอบๆนิดนึง อ่ะหลังจากเราเดินภาคสนามไปแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูบนฟ้าบนที่สูงว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปเลย โอ้ย้อนแสงนิดนึงนะครับ อ่านี่นี่นี่เห็นไหมฮะที่เห็นอย่างนั้นน้ำไม่ได้ท่วมนะเขาเลี้ยงกุ้งนะครับข้างข้างซ้ายนะครับข้างซ้ายเลี้ยงปลาข้างขวาเลี้ยงกุ้งอ่าข้างซ้ายเลี้ยงปลาสลิด ข้างขวาเลี้ยงกุ้งนะครับนี่ให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวจะคิดว่าน้ำท่วมนะครับผมบินความสูงประมาณตอนนี้ยี่สิบเมตรนะครับอ่ะก้มหน้าก่อนอ่าข้างหน้านี่ชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยพื้นที่เก้าไร่ของเรานะโอ้แล้วมีร่องน้ำรอบๆเลยนะครับบ้านนี่สร้างปีห้าสามก็สิบกว่าปีนะครับเดี๋ยวหมุนตัวให้ดูก่อนเห็นไหมเห็นมีมีเขาเรียกอะไร กังหันน้ำเหรอหรืออะไรนะที่ที่เพิ่มออกซิเจนในน้ำนะบ่อกุ้งข้างๆเขามีอยู่เห็นไหมฮะ ห่างจากสาย สามสี่ศูนย์เข้ามาประมาณสักสี่กิโลย้อนแสงนิดนึงนะน่าจะมืดๆนิดนึงนะครับนี่เห็นไหมฮะอันนี้คือคลองส่งน้ำเลยอ่าเนี่ยอ่าเงยหน้าก่อนปื๊ดในนี้หน้าบ้านนะครับอ่าเห็นไหมถนนมีสองฝั่งเลยเราอยู่ฝั่งนี้นะครับเราอยู่ฝั่งในนะครับเนี่ยมีชุมชนทั้งนั้นเลยใกล้ๆกับอันนี้อยู่ที่ตำบลกฤษณานะครับใกล้ๆกับโรงเรียนกฤษณาใกล้ๆกับวัดอ่านี่เห็นไหมฮะ ชุมชนเยอะเลยอยู่ข้างชุมชนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ ริมถนนแถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะทำนาเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งกันอ่าวิถีชีวิตแบบบ้านๆแต่ไม่ไกลกรุงเทพจากกรุงเทพก็ประมาณสักแปดสิบกิโลถึงหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเอาน้ำน้ำจากในคลองเนี่ยมาทำการเกษตรมาเลี้ยงปลามาเลี้ยงกุ้งกันบ้านคนเยอะนะเอาเดี๋ยวขึ้นไปสักหน่อยดิมันต่ำเกินไปตรงนี้แค่ยี่สิบเมตรเองนะครับ อ่าไปปื๊ด ขึ้นไปเลยนี่นะครับจะได้เห็นระยะสูงๆเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้ประมาณแปดสิบเมตรละขึ้นสักร้อยเมตรพอนะครับ อ่ะเนี่ยครับ พอละอ่ะผมหมุนก่อนเห็นไหม ปีห้าสี่น้ำท่วมบ้างนะครับน่วมอ่าท่วมนะแต่ในพื้นที่บ้านไม่ท่วมแต่ถนนท่วมอ่าเราเอาความจริงมาคุยกันทั้งหมดนะครับเห็นไหมทำนากันส่วนใหญ่จะทำนากัน นู่นก็ชุมชนใหญ่เหมือนกันนะครับข้อดีข้อเด่นของแปลงนี้คือมันไม่ไกลตัวจังหวัดไม่ไกลกรุงเทพ อ่าข้อเสียคือส่วนใหญ่เนี่ย อ่ามันเหมือนกับว่าส่วนใหญ่จะทำนากันอ่ามันไม่ใช่สังคมเมืองไงเป็นสังคมเกษตรกรรมนะครับเห็นไหมฮะ คลองน้ำอยู่ตรงกลางซ้ายขวาก็คือถนนของเรานี่เดี๋ยวไล่มาให้ดูนะครับอ่าไล่มาเรื่อยๆ นี่ นี่เห็นไหมของเราหลังคาสีเขียวนี่ซ้ายมือนะครับเห็นไหม มีบ่อน้ำล้อมรอบเลยคือพี่เขาขุดบ่อแล้วก็เอาดินในบ่อเนี่ยมาถมถมปลูกบ้านไม่ได้ขุดดินขายไม่ได้อะไรทั้งนั้นแหละครับเนี่ยเห็นไหมฮะ อ่าแล้วหมุนก่อนนี่ สีเขียวนี่ก็ตรงขึ้นไปเลยนะครับ ที่เป็นทรงผืนผ้าเลย ผืนผ้ายาวๆเลยแล้วก็มีเพื่อนบ้านห้อมล้อมนะครับเมื่อกี้ที่ผมแซวไว้ไง ข้างซ้ายเลี้ยงปลาข้างขวาเลี้ยงกุ้งนะครับก็คือส่วนใหญ่ก็จะนี่แหละฮะ เลี้ยงสัตว์กันทำการเกษตรกันอ่าไป ถ้าพี่เขา ไม่เป็นหนี้ก็คงไม่ขายแล้วครับพูดกันตรงๆเลยเนาะนี่ไล่ไปเรื่อยๆเลยของเราทำนานะของเราทำนาแต่ต้นข้าวมันยังต้นเล็กๆอยู่นะครับ หันหน้าออกถนนลาดยางทิศตะวันตกนะผมถึงบอกว่าเนี่ยผมยืนอย่างเงี้ย ย้อนแสงอ่าย้อนแสงเต็มๆเลยเนี่ย แล้วถามว่าเอาน้ำที่ไหนมาทำนากันก็น้ำข้างหน้านี่ไงน้ำในร่องเนี่ยนะฮะในคลองเนี่ยนะครับ หมุนตัวสักหน่อยนึง นี่ทำนากันเยอะครับ แต่ส่วนใหญ่คนกรุงเทพหลายคนชอบนะชอบวิถีชีวิตแบบ ย้อนยุคอ่ะสี่สิบห้าสิบปีนะอ่าแบบที่มีวิถีชีวิตแบบบ้านๆพูดเนอๆเนี่ยแถวเนี้ยอ่าคนส่วนใหญ่กรุงเทพชอบชอบสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้องนะชอบอำเภอบางปะมาเนี่ยมันอยู่ใกล้กรุงเทพด้วย อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเดินภาคสนามกับพี่เขาต่ออ่ะไปครับเอาเอาโดรนบินลงมาก่อน เดี๋ยวนะก้มหน้าให้เห็นบ้านแล้วก็ลงมาดีกว่า อ้าวมาเลย ปื๊ดโอ้โหน้ำใสครับ น้ำใสพอสมควรแถวนี้นะอย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าขุ่นนะ ขุ่นต้องแบบโอ้โหสีแดงเลยอันนี้พอพอพอเห็น ความลึกของน้ำบ้างนะครับ อ้าวมาเลยมาเลย อ่ะไปเดี๋ยวผมไปเดินภาคสนามต่อ นี่บรรยากาศนะครับ ต้นไม้นี่ปลูกเองหรือยังไงครับเนี่ย
ปลูกเองค่ะปลูกตั้งแต่ต้นเนี่ยต้นเท่าเนี่ย
ปลูกเอง
<laughs> พั่วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว ไอ้นี่ยังไม่ได้เอาออกใช่ไหม
ยัง
อ่าเดี๋ยวเขา
อันนี้คือ มันมีรองส้วมแล้วมันมันมันเหมือนกับมันรากมันเยอะอะ
อ๋อแล้วมันก็แตก
มันแตก
อ่าขอบเขตเรานู่นนะเห็นหลักแดงๆใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปข้างหน้าตรงนู้นเดี๋ยวไปดูอีกครั้งหนึ่งสุดเขตอยู่ตรงไหนครับ
อ่าต้นไม้ใหญ่ นู่นเลย
สุดนาแล้วกัน
ใช่สุดนา
อ่า
ตรงต้นไม้ใหญ่เพราะถ้าถ้าสุดนามันจะขยับไปอีก
นาเนี่ยใครเป็นคนทำ
หนูทำเอง
แล้วถ้าเกิดมีคนซื้อล่ะ มีแนะนำคนเช่าไหม
ได้แถวนี้เขานี้เขานิยมเขาทำนากันเขาก็มีเช่ากันนะ
ไร่ประมาณเท่าไหร่ครับ
สองพัน
ต่อปี
ใช่
เจ็ดไร่นี่ประมาณเจ็ดไร่เนาะ
ใช่เหลือประมาณเจ็ดไร่
เจ็ดไร่นี่ก็ประมาณหมื่นสี่ต่อปี
จ้ะ
อ่าค่าเช่า
แล้วก็นึกขึ้นน้ำขึ้นอะไรไม่ต้องไปพึ่งกับคนอื่นเลยขึ้นของตัวเอง
ปี ทำไมอะฮะ
คือเราทำขึ้นของในที่ของเราเองไม่ต้องไปผ่านคนอื่น
อ๋อ หมายถึงน้ำใช่ไหม
ใช่
น้ำเนี่ยมาจากไหนฮะ
จากคลอง
ก็คือมันมีฝั่งท่อมาตรงนี้ดีกว่าฮะ รบกวนเดินพาผมดูเดินท่อนิดนึง
ได้
ท่อตรงไหนที่มันเข้ามาครับ
ท่อตรงตรงเนี้ยค่ะพี่บอยนู่นน่ะวิทน้ำข้ามใช่ใช่แล้วก็ผ่านผ่านบ่อ
อ๋อไอ้ไอ้สีฟ้าๆนะนะ แล้วมันต้องสูบเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่
สูบเข้ามาปุ๊บก็มาเข้าบ่อนี้
ใช่
พอเข้าบ่อนี้ปุ๊บมันก็ทะลุ
ก็ ทะลุมาตรงนี้
อ่าแล้วก็เข้านา
ใช่
ถามตรงๆในน้ำเคยยุบบ้างไหม
น้ำเคยยุบยุบตอนเกี่ยวข้าวเพราะเราต้องปล่อยน้ำ
เราปล่อยน้ำออก
ใช่เพราะช่วงนี้มันช่วงนี้ต้องใช้น้ำ
อ๋อ แสดงว่าช่วงนี้น้ำเราก็มีของเราคือผ่านหน้าบ้านเราเลย
ใช่
ดึงน้ำเข้ามา
ที่ของเราเลย
ครับปีนึงทำกี่รอบนะเมื่อกี้ถามค้างไว้
อ่าที่บ้านน่ะทำได้สามรอบเพราะมี
โดยเฉลี่ยสามเพราะน้ำมันดีใช่ไหมครับ
สาม ใช่น้ำสมบูรณ์ตลอดไม่เคยแห้งไม่เคยอะไรเลยในคลองใหญ่อะ
อ๋อ ครับแล้วอะไรเนี่ยมันมันเลาะน้ำเป็นคลองเหรอฮะ
เป็นเป็นร่อง
เป็นร่องน้ำไป
เป็นร่องแต่ว่าที่ที่ดูน้ำเยอะเพราะว่าใส่น้ำเยอะน้ำมันเข้านา
อ๋อ
ที่จริงน้ำมันจะมีมันจะมีคันตรงนี้แล้วก็จะมีตีนคัน
ลึกไหมครับ
ลึกไหมประมาณเมตรเมตรครึ่ง
มิดหัว
มิดหัวหนูเนี่ย
อ่ะพูดง่ายๆมิดหัวเลยแล้วสุดที่เราก็คือสุดนาแล้วกันเนาะ
ใช่ ใช่
อยากรู้ว่าที่แปลงนี้กว้างยาวเท่าไหร่ก็คือนู่นน่ะเห็นไหม สุดเขตตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยเลาะนามาหมดเลยเนี่ยเป็นผืนผ้า
ตรงที่มีปือเนี่ยอืม
อ่าเป็นผืนผ้าเลยดูง่ายๆนะครับ ข้างๆเขาเลี้ยงอะไรครับเนี่ย
ปลาสลิดค่ะ
ปลาสลิดโอ้เขาจับแล้วก็ไปขายใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ไม่ได้ตากแห้งที่นี่ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
เพราะบางทีปลาสลิดเนี่ยกรุงเทพกลัวไงว่าจะมีกลิ่นใช่ไหม
อ๋อไม่มี
อ่าฮะ
มีรถมารับปลาสด
ปลาอ๋อเขาขายปลาสด
ไม่มีกลิ่นใช่
แล้วของเรานี่ปลาอะไรเนี่ยฮะ
เบญจพรรณ
ผสมกันไปเรื่อย
ใช่
คือจับมาปล่อยนึกปลาอะไรก็ปล่อยไปเรื่อย
ก็ปล่อยไป
แล้วมันจะออกไปข้างนอกพื้นที่ไหมครับ
ไม่ออกพอเราวิทน้ำเรามีที่กั้นแล้วก็ตะข่ายหรืออะไรมากั้นมันก็ไม่ออก
อ๋อ อ่ะไปเดี๋ยวเราเดินดูกันจะได้ความรู้กันไปเรื่อยนะครับ
จ้ะ
ผมกดคลิกเลขแล้วเนี่ยเอาห้าล้านห้าตั้งขายอาหารด้วยห้าหารหารด้วยเก้าอ่าห้าล้านห้าหารด้วยเก้าออกมาประมาณไร่หนึ่งหกแสนด้วยเฉลี่ยก็เป็นราคาที่ปกติแถวนี้เขาเป็นกันนะครับอ่า
พันที่เก้า ใช่
มีแอร์สองเครื่องใช่ไหมครับ
ใช่
อ่านี่เนี่ยเนี่ยพื้นที่เราอะนะครับ เสียดายไหม
เสียดาย
ถ้าไม่เป็นนี้ก็คงไม่ขาย
ใช่เพราะว่าตั้งแต่ซื้อมามันเป็นพื้นนาธรรมดานี่แหละ
แล้ว อย่างนี้ใช่ไหม
เป็นพื้นนาแบบนี้เลย
นาเนี่ยไม่ได้ต่ำ
ไม่ได้ต่ำ
ไม่ได้ขุดดินขายเพียงแต่ว่าเราขุดใน
ใช่ เขา
ขุดในคลองแล้วก็ถม
เขาที่ที่ดูว่าเราเตี้ยเพราะว่าเขาทำบ่อเขาทำบ่อเขาก็เอาของเขาอะทำคันขึ้นมา
อ่า อ่าแต่พื้นที่เดิมๆ
ใช่ เดิมๆเลย
ของเราที่ยืนอยู่เนี้ยมันสูงเพราะเราก็ขุดดินในบ่อแล้วเนี่ยเอามาถม
ใช่
อ่า
แล้วตรงนี้โถมแค่พื้นบ้านนะคะตรงนี้ตรงนี้คือเราเอาดิน
ครับ
ดินดินดินของเราอะทอยมา
เนี่ยดินในร่องเนี้ยนะ
ไม่ใช่เมื่อก่อนมันเป็น ยังไงอะมันเป็นคันคันที่ว่าเขาทำถนนเข้าไปปลายนา
อืม ครับ
แล้วดินมันเยอะ
ก็เลยเหลือ
ใช่แล้วถึงเวลามันเราอยากกระโถมแบบเผื่อเราจะทำอะไรแบบเนี้ย
ครับผม
เราก็เอาดินมาเพราะถ้าถ้าซื้อดินที่อื่นอ่ะไม่มีปัญญาแน่
แพง
คันหนึ่งเป็นพัน
อ่า ผมถามต่อแล้วหน้าน้ำถ้าไม่ใช่ปีห้าสี่ปีหกสามหกสี่หกห้าเลยน้ำท่วมในนาไหม
น้ำท่วมเนี่ยเราปล่อย
แล้วนะ
เราเราให้ท่วม
เรายอมเพราะอะไรฮะ
เพราะว่า เอ่อสารอาหารนะพี่สารอาหารน่ะมัน
อ๋อให้มันมากับน้ำ
แล้วเราก็ใช่แล้วเราก็เอาปลาน่ะกินข้าวดีดกินหญ้ากินอะไร
อ๋อเราจงใจ
ใช่จงใจ
เยอะไหมฮะเยอะไหม
ก็แค่อย่างเงี้ยท่วมแค่เนี้ยค่ะ
อ๋อปิ่มปิ่มตรงนี้
ใช่แค่นั้นไม่ไม่ไม่
ไม่ขึ้นมาบนบ้านอ่าอันนี้ก็จะได้รู้กันเพราะว่าหลายคนกลัวน้ำท่วม
ใช่ จ้ะ
ก็เลยพยายามจะพูดให้เคลียร์นะครับ
จ้ะ
ตอนนี้ก็สบายใจว่าไร่หนึ่งหกแสนกว่าเป็นราคาปกตินะ แล้วข้างหลังนี้ต้นอะไรเนี่ยฮะ
<laughs> เด็ดใบขาย
สมุนไพร
ใช่
ใบเท่าไหร่ครับ
อันนี้หนูขายเป็นโลช่วงก่อนนะ
อ๋อแพงไหม
แต่นี่มันโอ้ช่วงก่อนมันก็หลายตังค์อยู่สี่ห้าร้อยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ปลูกกันเยอะ
ใช่
ราคาก็ตก
ใช่ตก
กระท่อมใช่ไหมล่ะ
ใช่แต่เราก็ไป
อ่ากระท่อมธรรมดาใช่ไหมฮะ
กระท่อมธรรมดา
อ่าเนี่ยยาวไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ่าเป็นได้เป็นร่มเป็นเงาไปเลยได้เลย
ได้ได้
อ่าโอเคครับ
ดินดีดินดีมาก
เนี่ยถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับ
มีไส้เดือนมีอะไรนะดินดี
อ่าดินจะร่วนซุยเนี่ยนะครับพาไปดูด้านข้างนู้นหน่อยดิฮะด้านข้างนู้นข้างนู้นข้างนู้น
ใช่ จ้ะ
อันนี้เดี๋ยวไปข้างหลังไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันมีป่าอ่ะแต่ให้เรารู้ว่าเป็นอย่างเงี้ยเป็นนาอย่างนี้แล้วข้างๆเออขอดูรบกวนข้างดูข้างๆนิดนึง
รถวิ่งเข้าได้
ข้างข้างไหนเข้าข้างไหน
เนี่ยไม่ก็คือผ่านทางเนี้ยได้นะ
อ๋อแต่มันมีต้นไม้ตรงนี้เยอะ
ใช่มันมันเป็นต้นสโหนแล้วแล้วแล้วหนูฟันไม่ไหว
<laughs> ก็เลยเข้าไม่ได้
<chuckles> ใช่แล้วฟันได้หน่อยมือพองหมด
อ่า นี่ร่องน้ำใหญ่ๆเลยยันสุดเลยเมื่อกี้ก็เดินมาลืมชี้ให้ดูนะครับรถก็เข้าตรงนี้รถอะไรเข้าฮะ
รถเขาเรียกรถเอวอ่อนรถทำไร่ทำรถแบบบรรทุกสินค้าแบบว่าถ้าจะเข้าไปถึงรถเกี่ยวรถอะไรได้หมดนะ
อ๋อ สุดท้ายเลย
ใช่ถึงปลายนาเลย
แต่ต้องฟันป่าสนุออกก่อนอ่านี่นี่ข้างบ้านอ่า
ใช่
กำลังไหว้ศาลเลย
<chuckles>
<laughs> อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับอ่ะนำไปเลยครับผม
จ้ะ
ผมถามอ่าอยากจะถามไม่เป็นไรครับธรรมดาธรรมดาว่าจะถามค้างไว้ว่าทำไมบ้านเราไม่ทาสีปลูกมาสิบกว่าปีแล้ว
รกหน่อย หมดงบ <chuckles> หมดงบ
อ่าเอาแค่นี้ถามแค่นี้แหละครับ ไม่หรอกเดี๋ยวคนชมไม่เข้าใจเอ๊ะมันเป็นเอาเคล็ดอะไรหรือเปล่า
เปล่า
งบหมด
ใช่
แค่นั้นเอง
ใช่
อ่าเพราะไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ
พอดีว่าบ้านอะตามจริงมันมันมันไม่ได้ขนาดนี้มันเล็กๆแล้วพอเราทำนาช่วงก่อนข้าวมันแพงพอเรามีเงินเราก็ต่อต่ออย่างละนิดอย่างละหน่อยไม่ได้ทำทีเดียว
ครับ อ่า ตามกำลังเรา
ใช่
อ่าเดี๋ยวไปทางนู้นสักหน่อยครับไปทางนู้น
จ้ะ
อ่ะเราเดินไปกันดูเรื่อยๆโอ้ข้างหลังนี่ปลูกผักสวนครัวได้เลยเนาะ
ได้ได้นี่หนูก็ปลูกอยู่แต่ว่าช่วงเนี้ยไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าขายของทุกวันเลย
เร่งขายของ
ใช่
ปกติขายอะไรอยู่ครับ
อ่าถ้าเป็นอังคารกับพุธจะขายขายเหมือนรถพุ่มพวงอยู่แถวบ้านเนี่ยค่ะ
วิ่งรถขาย
ข้างในรถเยอะมากวันนี้หยุดถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หนูจะขายของกรุงเทพ
อ๋อ ครับ ก็วิ่งทำงานตลอดนะเนาะ
ใช่ ใช่
ดิ้นรนกับสภาวะเศรษฐกิจ
ใช่ ใช่จ้ะ
อ่าผมลืมบอกไปว่าข้อเสียอีกข้อนึงคือข้อดีนะน้ำมันท่วมข้างนอกแต่มันไม่ท่วมข้างในมันคงไม่มีมากกว่าปีหกสี่แล้วมั้งห้าสี่ห้าสี่
ห้าสี่
คงจะไม่มีมากกว่านั้นอีกอันหนึ่งคือมันหันหน้าไปทางทิศตะวันตก อ่า อ่าข้อเสียนะไม่ไม่ได้เรียกว่าข้อเสียหรอกอยู่ที่ชอบใครชอบมันเนาะบ่ายแก่ๆแดดอาจจะส่องมาหน่อยนึง
ใช่
อ่าเลยอยากให้มาดูอะเนาะนี่นี่นี่
เพราะส่วนมากเขาก็จะปลูกบ้านตามคลอง
คือเอาเอาน้ำเป็นหลักไง
ใช่
อ่าเนี่ยเนี่ยนะครับ เนี่ยเหรอที่บอกว่าเลี้ยงกุ้ง
ใช่ค่ะ
กุ้งอะไรอะฮะ
อ่าก้ามกรามกับกุ้งขาวผสมกัน
ขายดีไหมพอรู้ไหม
ก็เขาจะมีรถมารับเลยนะถึงเวลาถึงเวลาอายุจับเขาก็จะให้คนน่ะมาจับ
อืม
มาจับแล้วรถก็ไปขายเลยเจ้าของก็รับตังค์อย่างเดียวยืนรับตังค์อย่างเดียว
ทำไมเราไม่เลิกทำนาแล้วมาเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาบ้างมีเหตุผลไหมฮะ
ไม่มีเวลาถ้าเลี้ยงกุ้งต้องมีเวลานะ
ต้องอยู่กับมันใส่ใจ
ใช่ถึงถึงเวลาต้องให้อาหารตรงเวลา
ระหว่างกุ้งกับนาอันไหนกำไรดีกว่ากัน
หนูว่าตอนนี้น่าจะเป็นกุ้งเพราะข้าวมันถูก
น่าจะเป็นกุ้ง ข้าวมันถูกมากเกวียนเกวียนหนึ่งเท่าไหร่ฮะ
ปุ๋ยมันแพง เกียร์หนึ่งตอนนี้มันตอนตอนนี้ยังไม่รู้นะเพราะว่าแต่ว่าที่ที่เกี่ยวมามันหกพันกว่าเจ็ดพัน แล้วก็มีรัฐบาลช่วยมานิดหน่อยอะ
อ๋อ หักลบกับนี้แล้วก็แทบไม่เหลือ
ถ้านาเช่าไม่เหลือเลยแหละ
อ๋ออันนี้อันนี้ดีที่เราทำเอง
ใช่ ทำเองเพราะนาเราน้อย
ครับ
จ้ะ
เจ็ดไร่โดยเฉลี่ยเพราะเก้าไร่ก็จริงเนาะแต่มันเป็นพื้นที่บกเนี่ยอ่ะพื้นบกเนี่ยประมาณเกือบสองไร่แล้วนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นเลยเป็นที่มาที่ไป
ใช่ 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 จ้ะ
ไปข้างหน้าสักหน่อยดิฮะอ่าวันนี้ก็ผล
จ้ะ
เหมือนแปลงเนี้ยคนที่ชอบธรรมชาติอ่ะ มองแล้วนะสมมุติเราอยู่มานานเนี่ยนะฮะโอ้กระท่อมทั่วเลย <laughs> เราอยู่มานานเนี่ยอันนี้ดูแล้วมีอะไรน่าห่วงไหมใครซื้อไปเป็นอะไรมีอะไรเตือนสติคนที่จะซื้อไหม ว่า
ไม่มีนะขโมยขโจรนี่อยู่มาเนี่ยไม่ขนาดตัวเองอ่ะไม่ได้อยู่บ้าน ประมาณแปดปีอ่ะตั้งแต่เริ่มเปลี่ยนรัฐบาลเริ่มนับง่ายๆนะ
ไม่ได้อยู่
ไม่ได้อยู่เลยก็มาอาจจะมีมาเทศกาลอาจจะมาเสาร์อาทิตย์
ไม่ได้อยู่เพราะเพราะอะไรถึงไม่ได้อยู่
ไปอยู่กรุงเทพกับแม่
อ๋อ
พอดีแม่ผ่าหลัง
ครับครับไปดูแลแม่ด้วย
จ้ะไปอยู่ ใช่แล้วพอดีเอาลูกชายไปเรียนคราวนี้มันก็ต้องเรียนให้มันจบชั้นเขาอะก็เลยอยู่นานแล้วเนี่ยเพิ่งจะย้ายมากลับได้ปีหนึ่งก็ไม่มีของหายไม่มีอะไรนะเพราะว่าบ้านก็อยู่ติดติดกัน
ครับ ก็ไม่มีอะไรช่วยกันดู
ไม่มีใช่เครื่องเผาหนูก็จอดรถลาบางทีก็จอด
อ่า
มอเตอร์ไซค์ไม่มี
ไม่ได้พูดเพราะเราอยากจะขายเราพูด
ไม่ใช่
สิ่งที่เป็นจริง
ใช่
อ่าอ่าคุณบีดพี่บีดนี่เป็นคนพื้นที่เลยหรือเปล่าคนแบบสุพรรณเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะกับแฟนเหมือนกัน
อ่าคนสุพรรณ ส่วนใหญ่เป็นคนแบบพูดตรงๆเลย
ใช่
อ่าไปเดี๋ยวไปข้างหน้ากันครับ
<laughs> จ้ะ จ้ะ
ถ้าขโมยไม่มีแล้วอีกอันนึงที่ผมถามน้ำท่วมก็รู้ข้อมูลไปหมดแล้ว
จ้ะ
แล้วเผาไร่เผานาล่ะ
เผาไร่เผานาก็มีบ้าง เพราะว่าบางทีบางทีบางทีตัวตัวตัวบิ๊ดเองเนี่ยก็จะจะถามแฟนว่าเพราะนี่เนี่ยนี่จะไม่ใช่คนทำนาจะเป็นแฟนเขาบอกว่าถ้าไม่เผาอะ มันจะย่อยยากเวลาตีดินอะมันจะลำบากก็เผาแต่ก็
อ๋อ
ไม่ได้เผาอะไรกันแบบว่านั่นนะบางบางแปลงเขาก็ไม่ได้เผาแต่ว่าแปลงที่บ้านน่ะจะเผาเพราะซังมันจะได้จะได้ย่อยไง
ควัน ควันล่ะควัน
ควันก็มีแต่ว่ามันมันไม่ได้แบบทั้งทั้งกะปีมันโล่ง
มันโล่ง อ่าอันนี้ผมให้ข้อเท็จจริงนะครับสำหรับบางคนเขาก็
ใช่ มีเผา
อ่าบางคนเขาก็ชอบบางคนเขาไม่ชอบแต่ผมวางตัวเป็นกลางไง
จ้ะ
สัมภาษณ์ในเรื่องของความเป็นจริงนะครับใครรับได้ก็ลองมาดูตรงนี้ใครรับไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อ่าไปเราไปส่งกันบนถนนดูอะฮะท่านผู้ชมดู
จ้ะ
อ๋อนี่มะขามเหรอมะขามเป็นรั้ว
ใช่
อ่าสุดเขตเรานี่อยู่ประมาณนี้
ใช่เนี่ยเสาเนี่ยค่ะ
หลักนี้เลย
ใช่
เสาไฟในเขตหลวง
ใช่
อ่าเนี่ยครับ อ่ะมาตรงนี้กันแล้วกันฮะ
แล้วก็เข้ามาในบ้านนี่หนูก็ลงเสาใหญ่
เสาเข็มมาเหรอ
ใช่ให้ให้ให้ไฟืฟ้ามาตอกเลยเพราะเราตอกเองบางทีมันไม่แน่นหนา
อ ม อ่าครับผม
แล้วก็สิบห้าแอมป์
ต้นใหญ่เลย
หม้อ ใช่หม้อหม้อหม้อไฟสิบห้าแอมป์
อ่าอันนู้น ครับ อ่ะโอเคทวนกันใหม่เนาะเก้าไร่ขายในราคาห้าล้านห้าลดมาแล้ว
จ้ะ จ้ะ
ไม่ต้องต่อไปมากกว่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ใครสนใจก็มาเจอที่ไหนดี
จ้ะ
ถ้าคนสนใจอยากจะมาชมเนี่ยนะเจอที่ไหน
จะ ที่บ้านก็ได้
ถ้าเข้ามาไม่ถูกล่ะ
อ่า อะไรดีอะอำเภอบางปะมาที่เพราะว่ามัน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 ไปไกลกันไม่เท่าไหร่เองนะอำเภอบางปะมาเลย
จากนี้ไปอำเภอบางปะมากี่โลครับ
ประมาณ สิบโลถึงป่าไม่รู้นะ
อ่าคร่าวๆก่อนให้โทรมาคุยก่อนละกัน
ประมาณประมาณใช่จุดใหญ่เลย
อ่า อันนี้ผมพูดพึ่งกว้างๆไว้ก่อนบางทีคนต่างจังหวัดเนี่ยบางทีมาแล้วชอบหลงไงแชร์ จี พี เอส ก็หลง
แล้วก็ถ้าถ้าเป็นคนกรุงเทพบางทีเขาชอบมาแวะกินก๋วยเตี๋ยวตาเท้าอ่ะดัง
อ่าอยู่ริมสามสี่ศูนย์
ใช่ริมถนนเลย
นั่นแหละ <laughs> เพราะผมก็คนหนึ่งไปแวะบ่อย
อ๋อ <laughs> นั่นแหละจ้ะ
อ่าโอเคครับก็ขอให้ขายได้เร็วๆเลยเนาะจะได้หมดทุกข์สักทีเครียดสิเป็นหนี้ <laughs> เป็นปกติฮะ
เครียด ใช่เพราะลูกก็เรียนสามคนเลยอ่ะ
ก็ขอ ขอให้ผ่านให้ได้เร็วๆแล้วกัน
จ้ะ จ้ะ
อ่ะยังไงเดี๋ยวคนซื้อก็เขาจะรีบโทรมาแล้วกันเนาะ
จ้ะ
ขายได้ภายในสามวันเจ็ดวันห้าวันนี้เลย
ขอบคุณ
<laughs> ขอบคุณมากโชคดีนะครับเอาใจช่วยเต็มที่เลยอ้าวใครชอบก็โทรมาแล้วกันเนาะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ